สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับ DV Hunter อีกครั้งหนึ่งฮะหลังจากที่เราลุย dungeon FRC ไปแล้วใน episode ที่แล้วฮะเราก็จะมาสุ่มสร้าง dungeon FRC ใน episode นี้กันต่อฮะโดยใน episode นี้ก็จะแบ่งเป็นสองตอนนะก็ตอนที่แล้วก็ค่อนข้างจะยาวนิดนึงครับเพราะว่า PS4 ของผมมันทำการ render ไฟล์ได้ทีละหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะก็จะเป็นการสำรวจ dungeon FRC เป็น episode ที่สองตอนที่หนึ่งก่อนนะฮะใน part นี้ฮะอ่ะเรามาสร้างสุ่มสร้างกันฮะวันนี้เราจะไปลุยกันที่ <coughs> dungeon ที่ชื่อว่าอิทฮะอ่ะเราเลือก route Chalice เหมือนเดิมฮะอ่ะแล้วก็ใส่อ่า offering ก็คือ Foetid offering lot offering แล้วก็ curse ฮะโอเคฮะทีนี้เราสร้างขึ้นมาเลยฮะเป็นการสุ่มสร้างเหมือนเดิมฮะอ่าสุ่มสร้างขึ้นมาเราก็จะไม่มีทางรู้ว่ามันจะเป็นยังไงฮะโอเคฮะเราเข้าไปใน dungeon กันนะดูว่า dungeon นี้เราจะได้อะไรอ่ะเราต้องแชร์ dungeon ก่อนนะฮะอ่าผมจะแชร์ dungeon ไปด้วยนะฮะอ่ะรหัสดันนี้ฮะที่เพิ่งสร้างขึ้นมาสดๆร้อนๆเลยฮะเดี๋ยวผมจะอ่านรหัส dungeon ให้ฟังนะฮะ ยู ดี ไอ หก ที สี่ เอฟ วาย นะฮะ ยู ดี ไอ หก ที สี่ เอฟ วาย อ่าโอเคฮะเดี๋ยวเราเข้าไปใน dungeon กันฮะวันนี้ก็จะเป็นอ่า Is Root Chalice นะฮะหรือคือ Is Gravestone นั่นเองนะฮะแต่เป็นแบบถ้วย root ฮะแล้วก็เราใส่ Offering ทั้งหมดแบบ FRC ฮะก็จะทำให้ศัตรูยากขึ้นมีออร่าสีแดงแล้วก็เลือดของเราลดเหลือครึ่งหนึ่งฮะอ่าแน่นอนฮะเราจะสามารถได้ gem พวกคำสาปจากดันแบบนี้ฮะอ่าซึ่งดันเนี้ยจะ drop gem รูปทรงสามเหลี่ยมฮะเดี๋ยววันนี้เราจะลุยไปถึงชั้นสองตรงห้องสมบัติแรกก่อนนะฮะเป็น part แรกฮะโอเคฮะเราเข้าไปฮะ dungeon นี้อ่าเพื่อให้ชัวร์นะฮะแล้วก็สามารถลุยกับมอนที่นี่ได้สะดวกให้เราติดไอ้กระดาษสายฟ้าไว้ด้วยนะฮะเพราะว่าเอ่อฮันไอ้ monster ที่นี่มันจะเป็นประเภท kin นะฮะก็จะทำให้พวกมันนะฮะเจอสายฟ้าแล้วก็เจอโจมตีได้แรงกว่าปกติฮะอ่ะเราเข้าไปในห้องสมบัติของ layer แรกก่อนถึงไอ้คันโยกก่อนฮะอ่ะ layer แรกตรงนี้รู้สึกจะไม่มีห้องสมบัติตรงนี้ก่อนฮะโอ้เอาอีกแล้วฮะไอเสียงแบบนี้ให้พวกแม่มดเฮมวิกแน่นอนฮะรู้สึกว่ามันจะมีเพียบเลยฮะเราต้องติดไอ้นี่ไปด้วยนะถึงจะดีฮะไอสิ่งที่เรียกว่า bone marrow ash ฮะไอพวกเนี้ยแพ้ปืนอย่างมากฮะแล้วก็ไอ Witch of Hemwick พวกนี้ฮะมัน ก็คือพวกที่มาจากไอ้ map ที่ชื่อว่า Hemwick นั่นเองฮะ อ่ารู้สึกว่ามันจะอยู่ อีกแพเออยู่อีกด้านบนเนี้ยเสียงมันเดินอยู่ด้านบนแต่ตรงนี้น่าจะน่าจะเป็นในพวก ไอ ไอพวกเอเลี่ยนก่อนฮะ อ่านี่ฮะเห็นไหมฮะมันจะเป็นพวกเอเลี่ยนแต่ใน map เนี้ยพยายามอย่าเดินกลางๆ map นะฮะมันจะมีแผ่นกับดักฮะถ้าเราไปกดเหยียบบางทีมันจะส่งศัตรูออกมาเพียบเลยฮะ อ่าพวกนี้อยู่กันน้อยก็ไม่เป็นไรฮะ แต่ถ้ามันอยู่กันเยอะฮะต้องระวังนิดนึง แล้วก็อีกอย่างครับไอ้มอนประเภทคินพวกนี้มันจะแพ้สิ่งที่เรียกว่า thrust นะฮะก็คือค่าการแทงนั่นเองฮะถ้าใช้การโจมตีจากการแทงพวกนี้ก็จะได้รับการโจมตีมากฮะ อ่าเราสำรวจไปก่อนนะฮะ ระวังอย่าเดินตรงกลางๆแผนที่นะฮะบางทีมันจะมีกับดักฮะ เนี่ยฮะผมพยายามหลีกเลี่ยงบริเวณตรงกลางไว้ก่อนแล้วแผนที่แบบนี้ฮะ มันจะพื้นมันจะค่อนข้างกลืนไปกับไอ้กับดักฮะ อ่ะเราสำรวจนิดนึงฮะ อ่าขวาร้ายซ้ายดีฮะ อ่ะมีแต่ทางซ้ายให้เราไปฮะ อ้าวมอนทำอะไรฮะดูเหมือนมอนจะเต้นเบรกแดนฮะ <laughs> เนี่ยฮะมอนก็บางทีก็บ้าๆบอๆแต่ไอ้พื้นตรงกลางในห้องที่มันยืนอยู่เนี่ยก็เป็นกับดักเหมือนกันนะฮะ อ่าเป็นกับดักแน่นอนฮะอ่าเดี๋ยวล่อมันมาฮะ อ่าเนี่ยฮะมันโจมตีแรงมีท่าทางที่คอยดักเราตลอดอ่านี่ฮะ เห็นไหมฮะมันจะเป็นเทียนเหมือนกับวางเป็นวงกลมฮะเป็นวงเวทฮะ ไอ้พื้นที่แบบนี้ฮะมันจะทำการวาร์ปตัวเราฮะแล้วก็ไปเจอกับอันตรายฮะซึ่งเราจะไม่เสี่ยงเหยียบเข้าไปฮะเนี่ยฮะที่ผมยืนอยู่ อ่าเดี๋ยวเอา ติดคาถา อ่าติดคบเพลิงนิดนึงฮะ อ่าเห็นไหมฮะเนี่ยฮะที่มันเป็นเหมือนเทียนเนี่ยฮะ มันจะเป็นวงเวทเพื่อถ้าเราไปเหยียบฮะมันจะเป็นกับดักที่จะดูดตัวเราไปยังสถานที่ที่มีศัตรูอยู่เป็นจำนวนมากฮะแล้วมันก็จะลุมเรานั่นเองฮะ อ่าเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ เอ่อแนะนำให้กันได้เห็นฮะ อ่ะข้างบนเป็นในตัวดูดสมองไม่ต้องกลัวอะไรมากฮะ ดูเชิงมันนิดนึงฮะใช้การดักยิง อ่าแพรรี่จะชัวร์ฮะ อ่าโอเคฮะชั้นแรกเราเปิดนี้ได้แล้วฮะ อ่ะถือว่าเป็นดันสั้นๆดีเหมือนกันฮะ ดูทางซ้ายนิดนึงมีกระสุน dungeon นี้จะค่อนข้าง drop แต่กระสุนนะให้เลือดค่อนข้างน้อยฮะต้องประหยัดเลือดนิดนึงฮะ อ่ะทีนี้เหลือด้านบนที่เรายังไม่ได้สำรวจฮะรู้สึกจะเป็นกับดักเพราะว่ามันเป็นไอ้พวกแม่มดเฮมวิกฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูสักนิดนึงฮะว่ามันมีอะไร บริเวณตรงที่เราโผล่มาทีแรกแล้วมันจะมีบันไดให้เราขึ้นไปฮะเห็นไหมมันจะมีเหมือนกับไฟคบไฟเหมือนชี้ทางให้เราอะ อ่ะเราขึ้นไปดูซะหน่อยฮะว่ามันมีอะไรฮะเผื่อมันมีของหรือบางที่มันมีห้องไปต่อนะฮะ อ่ะเราจะสำรวจฮะ นี่ฮะนี่ฮะ เป็นห้องมืดด้วยฮะโอ้โหครบสูตรจริงๆอ่ะเราติดกระสุนไว้ก่อนฮะ ดูว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง อ่ะตัวมันอยู่ตรงนั้นฮะ ข้างบนเหมือนจะมีแค่ของเฉยๆฮะโอเคฮะเราไปฮะเรารีบกลับ อ่าวิ่งฮะวิ่ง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  อ่าออกมาเลยฮะมีแค่ไอ้พวกเนี้ยฮะรอดักเราอยู่เพียบเลย อ่ะไม่มีอะไรฮะทีนี้เราลงไปลุยบอสฮะ Bone Marrow Ash ก็จะมีประโยชน์อย่างเงี้ยฮะก็คือมันจะมีประโยชน์ใช้จัดการในลูกน้องของแม่มดเฮมวิกได้ไวฮะแต่ค่า Bloodting ของคุณก็ต้องสูงเหมือนกันนะพอดีผมเอ่อจะบิว ไอ้ดาบชิคาเกะฮะพอดีผมได้ gem สามสิบสองจุดหก Bloodting มาฮะก็พอดีว่าจะทำ content ว่า เอ่อถ้าสามารถแบบ หาไอ้ gem ชิ้นสุดท้ายได้ฮะก็จะสร้างชิคาเกะที่แรงที่สุดได้ฮะก็คือใส่ gem Bloodting สามสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ สามชิ้นแหละฮะอ่าผมขาดแค่ชิ้นเดียวฮะก็เลยเบนมาเป็นสาย Bloodting ฮะ <laughs> อ่ะทีนี้ไปดูฮะว่ามอนจะเป็นอะไรฮะ ตั้งกระดาษสายฟ้าไว้ก่อนฮะเพื่อความชัวร์ อ่าเป็น Bane Sucker ฮะส่วนมากดันพวกนี้จะเป็น Bane Sucker ฮะ อ่าติดกระดาษสายฟ้าไว้ได้เลยฮะ อ่าพยายามเข้าด้านข้างมันฮะ อ่าพอนี้เราหมดเราก็หลบมาฮะ อ่าประมาณนี้ครับวิธีสู้กับ Bane Sucker ที่มันปล่อยเนี่ยฮะพยายามอย่าเข้าตรงๆฮะ รอมันไอ ปล่อยไอเวทจับมาฮะเราก็หลบแล้วค่อยๆเข้าไปโจมตีฮะเพราะเราต้องรี stamina ฮะใน dungeon พยายามใช้ rune เพิ่ม stamina มาไว้ด้วยนะฮะ rune เพิ่ม stamina ก็จะช่วยได้เยอะฮะถ้าแบบ คุณไม่ใช่สายแบบกระชากไส้ฮะแต่ถ้าคุณแบบเน้นเป็นสายกระชากไส้ก็ใส่มาก็ได้ฮะแต่ไอ ความพิเศษของ rune เพิ่ม stamina ก็จะช่วยให้เราเหมือนมี stamina เยอะขึ้นจังหวะที่เราวิ่งหนีศัตรูอะไรอย่างเงี้ยฮะจะทำให้เราสะดวกมากขึ้นนะ อ่ะเราจะไปสำรวจชั้นสองฮะ จะทำเป็น part สั้นๆนะฮะเราจะสำรวจชั้นสองแล้วก็ ปลดคันโยกชั้นสองแล้วก็สำรวจห้องสมบัติชั้นสองนะฮะแล้วก็จะปิด part แรกไว้ก่อนนะฮะพอดีมัน render ได้ทีละชั่วโมงฮะก็อีกอย่างก็ไม่อยากให้ part มันยาวเกินไปฮะ ให้ผู้ชมแล้วได้ดูแบบไม่ยาวเกินไปเนาะถ้าเกิดมันยาวเกินไปก็จะแบบน่าเบื่อไปนิดนึงฮะเราจะทำคลิปแบบไม่ยาวมากพอดีพอดีฮะ โอ้ pattern แบบนี้ฮะไม่แน่ใจว่าข้างล่างมีหมูหรือเปล่าฮะแต่ยังไม่ได้ยินเสียงหมูฮะ ใส่หูฟังก็จะได้ยินเสียงอะไรชัดเจนหน่อย อ่ะยังไม่เห็นหมูฮะ เปิดกล่องนิดนึง อ่ะ ตรงนี้ไม่มีบันไดอ่ะมีบันไดให้เราขึ้นอยู่ฮะ ถ้าไม่มีบันไดให้เราขึ้นก็ต้องไปทางมืดๆข้างล่างฮะ อ่ะสำรวจดีๆก่อนนะบางทีมันมีตัวดัก ทำท่านอนอยู่ฮะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นไอ้ลูกกิ้งหินละฮะ เดี๋ยวเราข้ามทางตรงนี้ไปก่อน ระวังมอนดักระหว่างมุมทางด้วยนะฮะ อ่า ตรงนั้นใช่ไม่แน่ใจว่าเป็น hunter หรือเปล่านะฮะ อ๋อไม่ใช่ hunter ฮะ อ่ะตรงนี้ใช้ ไอ้เวทยิงล่อมันมาก่อนนะมันมีไอ้นี่ฮะ มันมีไอ้ กับดักคอยเป็นใบมีดคอยสับหัวเราอยู่ฮะเราเข้าไปไม่ได้ฮะ อ่าเนี่ยฮะเป็นใบมีดแบบนี้ฮะ ทีนี้ตรงสุดทางมีไอ้ตัวดักเราอีกฮะเราต้องรีบไปฮะ เนี่ยฮะมันจะโยนมีดดักอย่างเงี้ยฮะต้องระวังเลย อ่ามันจะทำให้เราเสียหลักแล้วตัวเราก็กระเด็นไปโดนกับใบมีดที่มันห้อยอยู่ด้านบนนะ โอเคฮะข้างในไม่รู้ว่ามีตัวอะไรอย่าเพิ่งเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเปิดประตูมาก่อน อ่ะมีตัวดูดสมองเหมือนเดิมฮะ ตัวดูดสมองนี่ก็ระวังนะฮะมันโจมตีเราทีเดียวตายเหมือนกันฮะ คือมันจะมีท่าโจมตีแบบต่อเนื่องฮะถ้าเกิดเราเผลอฮะมันจะตีสามสี่ห้าครั้งคือจบเลยฮะชุดเดียวฮะแล้วมันไวด้วยฮะตัวเราจะชะงักฮะ อ่ะดูกล่องสมบัติแรกว่าเราได้อะไรฮะ อ่า Pearl Slug ฮะก็จะเป็น material ในการสร้าง dungeon นะซึ่งก็จะส่วนมากพบได้ในดันแบบนี้ฮะ อ่าได้ทอมเมาฮะ น่า Pearl Slug อีกแล้วฮะ อ่าได้บัตรลิชวนมาฮะ โอเคฮะทีนี้เราเหลืออีกเส้นทางหนึ่งที่ยังไม่ได้สำรวจก็คือไอ้ข้างล่างตรงเนี้ยฮะ ดูว่ามีอะไรเอ่ย อ่ามีแมงป่อง โอเคฮะถ้าเราเข้าไปแล้วต้องใช้เนี่ยฮะ เดี๋ยวเข้าไปแล้วเราต้องใช้ เอ่อสิ่งที่เรียกว่าไอ้กระดาษสายฟ้าฮะเพราะว่าไอ้ตัว ไอ้เนี่ยฮะ เอ๊ะระหว่างทางตรงนี้มันน่าจะมีห้องสมบัติอีกห้องนึงฮะ อ่านั่นไงฮะห้องสมบัติอยู่ทางซ้ายเดี๋ยวรอ ก้อนหินมันไปก่อนฮะ อ่าแล้วฉีกออกมาด้านข้างตรงนี้ฮะเดี๋ยวอย่าขึ้นเข้าไปนะฮะ แมมมอธเฮมวิกฮะต้องรีบ ติดชอบติดฮะ มันชอบเดินติดอะไรไม่รู้ฮะ อ่ายิงปืนสวนมันไปฮะ อืมเป็นเหมือนห้องดักดักตายเราเหมือนกันฮะถ้าเกิดตัดสินใจไม่ดีแล้วลูกน้องมันโผล่ออกมาเร็วฮะก็จะโดนมันลุมฮะ อ่ะมีแค่ pearl slug มีอะไรนิดหน่อยฮะโอเคไม่มีห้องไปต่อ เราก็แค่กลับทางเดิมฮะ บางครั้งมันก็จะมีของดีให้เรานะฮะบางครั้งมันก็ไม่มีฮะ อ่าเดี๋ยวรอก้อนหินไหลลงมาก่อนนะ อ่าวิ่งตามก้อนหินไปเลยฮะ ชัวร์ๆฮะ สุดปลายทางตรงนู้นไม่มีอะไรฮะอ่ะโอเคทีนี้เหลือด้านล่างที่เราต้องไปสำรวจฮะ อ่ะเราต้องติดกระดาษสายฟ้าไว้นิดนึงนะฮะ อ่าเป็นในตัวนี้ฮะล่อมันมาฮะล่อมันมา นั่นไงฮะไอตัวแมงป่องฮะ ใช้เวทฮะ อ่าตัวแมงป่องจะแพ้เวท อ่าเนี่ยฮะดีนะฮะที่เรา ประเมินสถานการณ์ว่าจะมีแมงป่องฮะเราเลยไม่ตกใจมากเท่าไหร่ อ่ะทีนี้เราก็สำรวจได้ไปบริบริเวณด้านบนนี้ต้องระวังนะบางทีมันมีตัวเมือกดักจับนะฮะ ไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เหมือนกันฮะ อ่ะฟันกล่องทิ้งไปก่อนฮะ ดูสำรวจด้านบนว่ามีตัวเมือกหรือเปล่านะฮะต้องดูไว้ด้วย อ่ะไม่มีอะไรฮะโอเคทีนี้เรากลับไปที่ layer หลักของเราฮะ อ่าเรากลับมาที่ layer หลักฮะ พยายามปั๊มทำกระสุนไปด้วยนะฮะเผื่อเราจะได้ใช้ อาร์ เค หรือกระสุนฮะ จะเห็นว่าในดันเนี่ยถ้าเกิด status ที่เราสามารถใช้ได้หลายๆสายฮะก็จะทำให้เราสะดวกหน่อยฮะแต่ถ้าคุณมีสายเดียวก็ ต้องพยายามพกอุปกรณ์ไว้ด้วยฮะอย่างเช่นสาย skill ถ้าเกิดเราโจมตีระยะไกลไม่ได้ก็ต้องพกมีดซัดไว้ฮะอย่าง throwing knife อะไรเงี้ยเอาไว้ซัดใส่ศัตรูเพื่อดึงความสนใจมาฮะเพราะว่าบางครั้งเราเข้าไปบวกตรงๆไม่ได้นะฮะมันจะมีศัตรูหรือว่ากับดักคอยขวางเราอยู่ฮะ บางครั้งเราจะต้องล่อมันมาฮะแต่ถ้าเกิดชำนาญแล้วก็คือคุณประเมินเส้นทางแล้วก็รู้ว่าจะต้องจัดการศัตรูลำดับการจัดการศัตรูยังไงได้ก่อนฮะก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งฮะแต่นั่นก็จะเป็นแบบสำหรับคนที่เชี่ยวชาญนะ ตัวผมก็พอที่จะทำแบบนั้นได้ฮะแต่ว่าเราเล่นให้ดูเป็น walk through หรือว่า ลงคลิปเพื่อให้ดูเป็นตัวอย่างแก่คนเล่นก็พยายามจะทำวิธีง่ายๆให้ดูฮะ เพื่อจะให้นำไปใช้เพื่อเป็นเบสิกก่อนนะฮะ โอ้ยห้องแบบนี้ไม่รู้มีตัวอะไรดักเราฮะโอ้แก๊งม็อบอันนี้ฮะ ไอ้ม็อบเอเลี่ยนนะ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรดักอยู่นะฮะเราอย่าเพิ่งสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปฮะอ่ะโอเคฮะตรงนี้จะเป็น ห้องที่เราจะไปเจอบอสฮะ อ่ะมีทางลงไปตรงนี้ฮะเดี๋ยวขอ ดูนิดนึงฮะอ่ะไม่ใช่ทางลงฮะตอนแรกนึกว่าเป็นทางลงไปได้อ่ะไม่เป็นไรฮะ ไอ้พวกนี้ต้องใช้ท่าหมุนลาคุโยแหละฮะ ดีที่สุด อ่าเนี่ยฮะลาคุโยมีประโยชน์นะฮะสำหรับลุย dungeon ฮะ ยิ่งมี stamina เยอะก็จะยิ่งดีฮะเราสามารถสู้กับศัตรูในจำนวนมากๆได้ด้วยการใช้ ท่า spin move แบบนี้ฮะ อ่าตรงกลางนี่ลองระวังนิดนึงฮะ บางทีก็คือแบบ รู้อยู่ฮะแต่เผลอฮะบางจังหวะ อ่ะ รู้สึกว่าตัวคันโยกจะต้องขึ้นไปด้านบนหรือเปล่าฮะอ่ะดูเหมือนว่ามีประตูทางนี้อีกทางหนึ่งฮะ เดี๋ยวเดินไปดูก่อนฮะว่าเป็นยังไง บางครั้งมันจะมีตัว มนุษย์เอเลี่ยนฮะเราต้องระวังนิดนึงฮะ ไม่แน่ข้างบนอาจเป็น hunter นะฮะถ้าเป็น hunter เราต้องวิ่งมาสู้บริเวณแจ้งๆฮะก็คือไอ้บริเวณกลางห้องโถงฮะ โอ้ยเป็นในตัวนี้อีกแล้วฮะ เบื่อจริงๆฮะโอเคเดี๋ยวเรายังไม่ไปทางนั้นนะมันจะมีอีกทางหนึ่งที่เราไปได้บางทีมันอาจจะมาเชื่อมกับทางนี้ฮะ อ่ะเราขึ้นด้านบนก่อนฮะ อ่านี่ฮะขึ้นด้านบนตรงนี้ก่อน ไอ้ทางไหนที่มีตัวศัตรูร้ายๆฮะเราอย่าเพิ่งพยายามไปก่อนนะไปแบบทางที่เอ่อมีอีกทางที่เราไปก็ไปดูก่อนนะบางทีมันจะเชื่อมกับทางนั้นฮะแล้วแล้ว มันจะทำให้เราแบบง่ายกว่าฮะบางครั้งมันจะอยู่ใกล้ไอ้ตัวแม่มดฮะซึ่งทำให้เรา จัดการในตัว summon ได้ก่อนฮะ เราเดินสำรวจนิดนึงฮะอย่าเดินกลางห้องเหมือนเดิมฮะ อ่ะโอเคตรงนี้ไม่มีอะไร เปิดประตูไปตรงนี้บางทีมันจะไปเชื่อมกันนะห้อง อ่าเจอห้องอันนี้แล้วฮะ อ่าใช้ท่าหมุนจัดการมันฮะ อ่ะเปิดคันโยกฮะ ทีนี้เรา เปิดคันโยกสบายใจแล้วทีนี้เราลองไปตรงจุดที่มีกลุ่มแม่มดเฮมวิกดูฮะเผื่อมันมีทางไปต่อ อ่าตรงนี้เราเคลียร์แล้วอย่างน้อยเราเปิดเส้นทางสู้บอสไปแล้วฮะถ้าเกิดตรงนั้นไม่มีอะไรเราก็แค่ ตายแล้วก็ไปสู้บอสฮะ เอ๊บริเวณด้านนี้มันไปได้หรือเปล่าฮะทางฝั่งนี้มีทางไปหรือเปล่าฮะถ้ามีทางเชื่อมให้สั่ง ให้ไปทางเชื่อมกับมันก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดไปทางตรงๆกับมันนะอันตรายฮะโอเคเราขึ้นไปดู ว่าไอ้แม่มดมันอยู่ตรงไหนฮะ บริเวณนี้ระวังนะฮะมีกับดักไอ้ถ้ามีเกวียนแบบนี้ฮะบางทีมันจะเป็นทางดักนะฮะต้องระวังนิดนึง อ่ะตรงนี้มีกล่องสมบัติฮะเก็บกล่องสมบัตินิดนึง อ่ะเราติด Bone Marrow Add ไว้เหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวดูนิดนึงว่าไอ้ตัวนี้อยู่ตรงไหนฮะ อ๋ออยู่ตรงนี้ฮะ โอเคฮะเราขึ้นมาจากทางด้านนี้ฮะอ่ะล่อมันมาฮะล่อมันมาเราไปขึ้นจากอีกฝั่งหนึ่ง อ่านี่ล่อมาได้ตัวหนึ่งฮะตัวหนึ่งก็ ถือว่าดีแล้วฮะ อ่าโอเคฮะตายไปแล้วฮะเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราลงมาจัดการมันทีละตัวฮะ ถ้ามืดยังไงขออภัยด้วยนะฮะ อ่าใช้ Bone Marrow Ash อ่ะง่ายฮะเนี่ยฮะยิงนัดเดียวตายฮะ อ่าเหลือตัวเดียวฮะเราขึ้นไปจัดการมันได้ตัวเดียวนี้ก็ต้องระวังนะจังหวะชัวร์ๆฮะมันเร็วฮะ อ่าโอเคฮะทีนี้เราสำรวจบริเวณนี้ได้แล้วฮะ อ่าวิธีจัดการแม่มดเฮมวิกในดันคำสาปแบบนี้ก็จะ step แบบนี้ฮะ อ่าจัดการมอนตัวหนึ่งก่อนฮะเพื่อดูว่าตัวแม่มดอยู่ตรงไหนฮะจะได้ง่ายฮะ เมื่อกี้ที่เราไม่ขึ้นมาจากตรงนี้เพราะว่ามันมีเสาบังฮะแล้วกว่าเราจะวิ่งไงเนี้ยฮะเรา วิสัยทัศน์ของเราไม่ดีฮะแล้วก็เราวิ่งไปเมื่อกี้เพื่อดึงตัวล่อมันไปหนึ่งตัวฮะเป็นแท็กติกแหละฮะก็ ล่อไอ้ลูกน้องของมันไปก่อนฮะลูกน้องมันค่อนข้างจะโง่ฮะถ้าเกิดเรา ล่อมันไปได้ฮะมันก็จะเออเออไปหลงทางฮะ อ่ะไม่มีอะไรแล้วทีนี้เราไปสู้บอสฮะ เดี๋ยวดูฮะว่าชั้นสองมีห้องสมบัติหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดชั้นสองมีห้องสมบัติแล้วก็เราสำรวจห้องสมบัติเสร็จแล้วก็จะตัด part นะแต่ถ้าเกิดห้องสมบัติมันไม่ไกลมากก็จะสู้บอสฮะ พยายามจะไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะฮะเพราะอย่างที่บอกฮะ พี เอส โฟร์ สามารถ render ได้ทีละหนึ่งชั่วโมงฮะสำหรับการ render คลิปฮะ ก็เป็นข้อจำกัดในการทำคลิปแหละฮะก็ ก็มีเพื่อนๆแนะนำมาให้เปิดรับไอ้ donate แต่ว่ามันก็เพิ่งทำช่องมามียอด sub น้อยเกินไปฮะยังไม่ได้ทำผลงานที่มันดีมากฮะแต่ถ้าเกิดใครอยาก donate จริงๆก็ผมก็มี เอ่อทำบทความอยู่ใน ไอ้เฟซ Facebook ของ Thailand Wiki Lamp มาก็ แอดมินฮะก็อนุญาตให้ผมมาก็ทำการเหมือนกับเอ่อ เปิดรับรายได้ได้นิดๆหน่อยๆฮะก็เพื่อนๆก็ช่วยมาฮะก็คือแบบต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะก็คือเขาจะไม่ช่วยเราก็ได้ฮะแต่เขาก็เห็น ในผลงานแล้วก็ความตั้งใจของเราในการทำผลงานฮะก็ ก็สนับสนุนผมมาฮะบางครั้งผมก็เอ่อ ขอความช่วยเหลือไปฮะก็คือเพื่อนๆที่ได้อ่านผลงานแล้วก็ชื่นชอบผลงานก็คอยช่วยเหลือฮะยังไงต้องขอขอบคุณมากทั้ง เฟซบุ๊ก แฟนเพจของ Thailand Wiki Lamp นะฮะรวมถึง ไอ้เครื่อง พี เอส โฟร์ ที่ผมได้เล่นอยู่ตอนนี้ก็เป็นเครื่องที่รับ donate มาจากช่องของคุณหนิงสรัญญาเพนะฮะลองไปติดตามดูฮะสรัญญาเพฮะ S A R A N ฮะ Y A นะฮะ แล้วก็ P L A Y ฮะสรัญญาเพฮะเป็นช่องอ่าที่เล่นเกมของทุกๆเครื่องคอนโซลฮะอ่ะไม่มีห้องสมบัติฮะเราก็ ต้องมาสู้บอสฮะเดี๋ยวมาดูฮะว่าบอสเป็นตัวอะไรฮะ อ่ะใส่ยา buff ไว้ด้วยฮะ ไม่รู้ว่าเป็นตัวเอเลี่ยนหรือเปล่านะฮะ โอ้ยตัวนี้ฮะ ตัวนี้ต้องหลบมาก่อนฮะ ไม่มีเวลาเติมเลือดฮะ เนี่ยผมเติมเลือดไม่ได้เลยฮะ เนี่ยฮะโอ้เติมเลือดยากฮะตัวนี้ อ่ะต้องตั้งสตินิดนึงฮะจังหวะ น่าเห็นไหมฮะเราไม่ได้ฝึกฝนกับมันมาบ่อยฮะตัวนี้ อ่าเนี่ยฮะ โอเคฮะทีนี้ตัวนี้ถ้าเกิดใครเล่นสายเวทฮะมีแท็กติกพิเศษอย่างหนึ่งฮะเดี๋ยวผมนำเสนอให้ดูฮะ ตัวนี้ไม่ อ่ะไปกันใหม่ฮะ เราบัฟกระดาษสายฟ้าเหมือนเดิมฮะ แล้วก็ตั้งไอ้ Executioner Glove ไว้ฮะ อ่ะไปด้านหลังมันฮะไปด้านหลังมันฮะ อ่าอย่าพลาดฮะโอกาสแบบนี้ฮะ ทีนี้ปล่อย Executioner Glove ฮะ อ่านี่ฮะวิธีการสู้กับมันฮะ อ่าเป็นยังไงฮะ บอสในดันฮะค่อนข้างจะยากใช่ไหมฮะก็เราต้องใช้แท็กติกนิดนึงฮะแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มี Executioner Glove จะต้องจะต้องแม่นในการยิงเพื่อดักทำ parry แล้วก็รู้จังหวะ เอ่อที่มันจะหนีไปเพื่อแยกดาบแล้วก็ไปโจมตีด้านหลังแบบเมื่อกี้ฮะ อ่ะเนี่ยฮะก็เป็นวิธีในการต่อสู้ในดันแล้วก็บอสในดันฮะ ถ้าเกิดใครชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง DV Hunter ด้วยนะฮะก็เดี๋ยวไอ episode นี้ก็จะจบลงฮะเป็นตอนที่หนึ่งของการตะลุยดันใน episode ที่สองของการตะลุยดัน FRC ฮะยังไงขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ DV Hunter ไปก่อนครับผม